สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
แน่ ต่อไปดูหนังมาเป็นไงบ้างเมื่อวาน
เป็นไงอ่ะเข้าไปดูได้แป๊บเดียวก็ต้องลุกออกแล้ว
หนังไม่สนุกอะดิ
เข้าผิดโรง ไอ้โรงที่ฉันจะดูอ่ะฉันจะดูสามมิติแต่ไอ้โรงนั้นน่ะเป็นโรงธรรมดา แต่ว่าพอได้ดูเนี่ยนะเป็นหนังจีนกำลังภายในสามมิติสมจริงทุกอย่าง
แบบว่าพุ่งเข้ามาหาตัวเลยนะ
ใช่ มีดก็พุ่งออกมาแทงฉันจริงๆมีดของไอ้คนข้างๆอ่ะ
มีดในหนังสามมิติ
ก็ไอ้ผู้ชายพาเมียน้อยมาดูหนังเมียหลวงตามมาเจอก็เลยเอามีดเนี่ยแทงแล้วแทงพลาดไงโดนฉันเข้านี่
เฮ้ย เป็นไรมากปะเนี่ย
ตายระหว่างส่งโรงพยาบาล เจอแกก็ดีแล้วจะมาบอกว่างานฉันเนี่ยสวด3 คืนนะ อย่าลืมไปนะเพื่อน
ผีโอ้โห เอา ยามครับขันก็นิ่งกันซะอย่างนั้น ขาไหนก่อนก็ได้บอก
สนับสนุนโดยยาวีกิฟยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเมศ
เฮีย มีข้าวของเงินทองอะไรเอามาให้ฉันให้หมดถ้าแกขัดขืนแล้วก็เมียแกตาย
โอ้ยอย่าฆ่าฉันเลยนะอย่าฆ่าฉันเลย
ทำไม
ฉันขอร้อง
<laughs> ขอร้องเหรอ
จ้า
อ้าวอยากร้องร้องมา
ตะแบกบานแล้วลูก พวง สีม่วงให้พี่ชื่นชม
วัดซอก ทำไมเพลงเก่าขนาดนี้ฮะ นี่แกอย่าบอกปัญญาอ่อนกับฉันนะ
นี่ฉันขอร้องไม่ให้ฆ่า
นี่มันอยู่ที่แกสองคนถ้าแกสองคนร่วมมือเอาเงินเอาทองเอาของแกมาให้ฉันได้หมดแล้วก็แกสองคนก็ไม่ตาย เฮ้ยไอ้ต๋อง
ครับพี่
ดูแลไอ้แกเนี่ยไว้ไปไอ้นุ่น
ครับพี่
ไอ้ปืนจี้ไว้ด้วย
เดินดีๆเดินดีๆค่อยๆเดิน
ไปดูแลไว้ดีนะเว้ย
ได้ครับพี่
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปขนของข้างในเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงพี่ ครับเมื่อยไหมครับ ร้อนไหมพัดให้นะครับ
ยกมือขึ้น
พัด เมื่อยไหมผมนวด
มีอะไรมั่ง
เมื่อยตรงไหนบอกนะครับ
ไอ้ต๋อง
ครับพี่
เอ็งทำอะไรวะ
ก็พี่สั่งเองให้ดูแลอย่างดีเนี่ยดีที่สุดแล้วครับพี่
โอ้โห เอ็งดูแลมันขนาดนี้ทำไมไม่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้มันไรบ้า คือดูแลมันอย่าให้มันหนีละปืนจี้หัวไปด้วย
อ๋อครับพี่ครับ
เอ้ยเอาเงินมาอย่าเก็บมันนี่เลย เฮ้ยจี้ไว้จะไปขนของไหนเว้ย
ในที่สุด ฉันก็เก็บสะสมเงินได้ตั้ง30,000เพื่อจะมาถ่ายปืนกับระเบิดมาปล้นแกเนี่ยไอ้แปะ
นี่
กว่าจะได้เงินมาสายตัวแทบขาด
โอ้โหนี่ลูกพี่ไปทำอะไรมาถึงได้เงินเยอะขนาดนี้ครับ
ฉันไปรับจ้างที่งานวิ่งควายมา
ชนะพนันใช่ไหมครับเนี่ย
กูได้ไปวิ่งแทนควายไอ้บ้า เดี๋ยวเถอะได้ปืนมาแล้วจะปล้นให้หนำใจเลย ไอ้จัดครับปล้นมัน
เอามันสำปะหลังหรือว่ามันมือเสือ
โอ้ย มึงเนี่ยชอบทำตัวปัญญาอ่อนแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะไม่ว่าพวกเราได้ไง
อยากให้พี่อารมณ์ดีพูดถึงเรื่องการปล้นแล้วนะพี่นะโอ้ยขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้ว
รอเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้ลุกวันนี้กูเอาปืนมาก่อน
อยากจะปล้นใจจะขาดแล้ว
ไป
เอาเว้ย
แปะเว้ย ฉันมีเงินมา30,000แล้วฉันจะขอถ่ายปืนฉันกับระเบิดด้วย
โอ้ยเสียใจด้วยยังไงก็ถ่ายไม่ได้แล้วเนี่ยตรงนี้นะร้านนี้ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของอั๊ว
หมายความว่าไง
มันอยู่ในการควบคุมของไอ้สองคนนู้น
เหรอ อย่างงี้เง่านะอุตส่าห์ไปเสียดอกมาแพงนะเว้ย เฮ้ยน้อง น้องเว้ย
อะไรวะ
มาทำงานใหม่เหรอเฮ้ยฉันมาถ่ายปืน 30,000ระเบิดด้วย
30,000 แกมาถ่ายของเหรอ เฮ้ย ปืนมันอันไหน
นี่
เอาไป
เบิดด้วยเบิดด้วย
นี่ระเบิดเขาเหรอ
เนี่ย
เอาไปเฮ้ยดอกหนึ่งพร้อมยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว30,000
โอ้โหได้เงินแถมตั้ง30,000
ไอ้จานครับตอนนี้เรามีทั้งปืนทั้งระเบิดแล้ว เราลงมือปล้นได้มือระเบิดถ้ามันตุกติกขว้างทั้งลูกเลยไอ้หยุดนะแก นี่คือการปล้น
ว่ากำลังถูกโจรปล้นอยู่
เฮ้ย หมายความว่าไง
นี่ไงพวกนี้เป็นพวกโจร
ฮะ เฮ้ย ลูกพี่ นี่มันไอ้พวกโจรถุงน่องดำนี่ลูกพี่
โจรถุงน่องดำงั้นแสดงว่าที่รื้อของอยู่ในนั้นก็คือไอ้เหิมเฮ้ยเฮ้ยหยุดไอ้เหิม
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้เหิมมึงทำงี้ไม่ถูกต้องนะเว้ยออกมาเลยออกมาเคลียร์กู
กูนึกว่ามึงใครไอ้เหี้ยนี่เอง
ไอ้เหิม ไอ้เหิม
มาทำไม
เอ็งทำอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะเว้ย ร้านนี้มันเป็นเหยื่อของข้าข้ามาซุ่มรอดักปล้นอยู่ต้อง 3-4 เดือนแล้วเอ็งอย่ามาชุบมือเปิบนะเว้ย
เฮ้ยเอ็งพูดอย่างนั้นเอ็งก็ไม่ถูกเอ็งเอาของไปจำนำเขาและเอ็งก็ไม่มีปัญญาปล้นเขาข้าดูเหตุการณ์อยู่ตลอดเว้ยแต่ตอนนี้เป็นโอกาสของข้าเพราะข้าปล้นก่อนเองไง
ไม่ได้ในร้านนี้มันของมันต้องเป็นของข้าเว้ย
เฮ้ยของข้า
ของข้าเว้ย
ของข้า
เฮ้ย
หยุดหยุดหยุดจะทะเลาะกันทำไม เป็นโจรด้วยกันอาชีพเดียวกัน อย่าไปทะเลาะกันสามัคคีกันไว้เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวฉันตัดสินให้นะ
เอาไงอีแก
คือเอางี้แกสองคนถ้าใครประมูลได้สูงกว่ากันคนนั้นมีสิทธิ์ปล้นร้านนี้
โอเค ตกลงตามนี้ ฉันให้ 3,500
3,000 แกว่าไง
ไอ้อีเจ๊งอ่ะฉันให้ 3,550
3,050 แก
ฉันให้ 3,700
เออ 3,700
3,770
นี่ ทำไมเอ็งไม่เพิ่มให้มันขาดไปเลยวะ
จะขาดทำไมล่ะมันก็มากกว่าเองอยู่แล้ว
ว่าไง 3,770 แล้ว
เท่าไหร่แล้ววะ
เอา 4,000
4,000 4,100 4,000
ยศ
ฮะ
4,040
4,040
40ใช่ไหม
เฮ้ยพี่เป็นโจรจะมาประมูลทำไมแล้วเราก็ใช้ลูกปืนปล้นมันสิพี่
ใช่เฮ้ยเอ็งนี่ชอบร้อยข้าบ้าตามเอ็งก็ด้วย นี่เฮ้ย เอาอย่างนี้ ถ้าเอ็งไม่อยากตายแล้วก็เอ็งอยู่เฉยๆนะเว้ยไอ้ตอง
ครับพี่
เอ็งเข้าไปขนของให้หมดเว้ย ส่วนไอ้เฮียเนี่ยเดี๋ยวข้าจัดการมันเอง
ได้
ไปขนของเหรอ
ครับ
ฉันขนเยอะนะ
ขนอะไรครับ
ขนต้องขนเยอะเพราะว่าของมันเยอะ
ของ โอเคฉันจะไปห้องแกห้องแรก
ไปเว้ย
เฮ้ยไอ้จ๊อด เอ็งตามเข้าไป
ครับ
กวาดของมีค่าทั้งหมดทุกชิ้นนะอย่าให้ติดมือมันไปแม้แต่ชิ้นเดียวส่วนไอ้เหิมเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้ครับพี่
อย่านะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ว่าไง
ไอ้เอ็งลูกผู้ชายจริงอ่ะแน่จริงมึงยิงดิวะ
เฮ้ยแน่จริงเอ็งยิงข้าก่อนสิ
เอ็งยิงก่อนดิ
เอ็งยิงข้าก่อนสิ
เฮ้ย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจ
ตำรวจ
ในที่สุดตำรวจก็มาช่วยเราได้แล้
เอ้ยมานะแจมพาตำรวจมาเหรอ
ว
นี่เหรอบอกมาเลยนะว่าคนไหนไอ้อ้วนหรือไอ้แห้ง เฮ้ยนี่แกกล้าดียังไงฮะถึงได้ทำแบบนี้
ใช่แกกล้าได้ยังไงมาปล้นร้านฉัน
ไม่แกน่ะกล้าดียังไงถึงได้รับจำนำโถกระดูกพ่อของฉัน
ไอ้ย
ฮะ
เขาใส่กระดูกเหรอ
ใช่
ไอ้นี่มันรับจำนำอ่ะ
เอามา เอาส่งมา ไปหยิบมา แล้วทีหลัง จำไว้นะอย่าทำอย่างนี้อีกห้ามรับซื้อของอีกรู้ไหม ไม่งั้นจะโดนข้อหารับซื้อของพ่อฉัน ไปเดี๋ยวแกไปเคลียร์กับฉันที่บ้านต้องเคลียร์กันอีกเยอะกลับบ้าน
โชคดีโชคเอ้ย
มีอะไร
ลืมมาเอาแค่โถใส่กระดูกพ่อลือใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ลืมไม่ได้มาช่วยจับโจรเหรอ
เฮ้ยจับทำไมนี่เวลานอกราชการของฉัน นะกลับก่อนนะ
ข้ามถนนดีๆนะระวังรถเยอะนะ
เออ
เอาเว้ย นี่ไอ้
ฉันจะกลับแล้วเรียกทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณตำรวจถ้าลือไม่ช่วยจับโจรที่ปล้นร้านอัวนะ
ลองราชการ
อัวจะบอกกับเมียหรือว่าหรือเอาแหวนแต่งงานมาจำนำไว้ละเอาเงินไปเลี้ยงเด็ก
ใช่แล้วมาจำนำตอนนี้ไม่ต่อดอกด้วย
เวร ได้เวลาเข้าเวรไหนกูร้ายอยู่ไหน มองอะไรเขากำลังเข้าเวรทำงาน มอบตัวซะดีๆมอบตัวซะดีๆ
เรื่องอะไรจะมอบตัวเฮ้ยพวกเราไอ้เสือถอย
เฮ้ย ไอ้หยุดเลยหยุดหยุด เสียดายมันหนีไปได้ ไอ้หยุด หยุด พวกแกสองคนจะไปไหน
จะไปปากซอยครับ
ดีฝากซื้อกระทิงแดงขวดหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคแล้วรีบมาให้ฉัน
ครับ
ถอยไปถอยไปถอยไป วางปืน ไป วางระเบิด
โอ้วางไม่ได้หรอกครับคุณตำรวจ
ทำไม
ถ้าเกิดผมวางปุ๊บเนี่ยผมจะกลายเป็นผู้ต้องหาวางระเบิดนะครับ
ถ้างั้น กิ้งระเบิดมากิ้งระเบิดมา ดีมาก แกกิ้งมาเนี่ยไม่โดนจับอยู่แล้วไม่เคยมีใครโดนจับก็หากิ้งระเบิด เอาละดีมากเอ๊ะ ทำยังไงดีเนี่ยเรามาคนเดียวแล้วเวลานอกราชการอยู่ๆต้องมาจับโจรลูกน้องเราก็ไม่มาเรามาคนเดียวจะทำยังไงดีฮะ
เฮ้ยนี่ ลิเกคณะอะไรเนี่ย
มีป้องปาก
เล่นอย่างกับลิเกมีป้องปากด้วย
ปรึกษาตัวเอง เอาไงดี เฮ้ยพวกแกสองคนเนี่ย มีใครบ้างที่จะคิดเป็นพลเมืองดีจับโจรบ้าง
โอ้ยผม
ดีมากทั้งคู่เลยใช่ไหม
ครับ
งั้นช่วยกันจับ หันหลังหันหลังเอาแขนเกี่ยวกัน ดีมาก
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจลองตัวสักอีก
เฮ้ย ไปโรงพักไป ไป
เฮ้ยไป
อย่าขัดขืน
อย่าขัดขืนอย่าขัดขืนเฮ้ยเฮ้ยอย่าขัดขืนตำรวจ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด นี่เขาจะฆ่ากันตายมายืนมองอะไรให้แจ็ค
แหวนแต่งงานกูไปไหน
แหวนแต่งงานใครบอกใครบอกแก
เท่าแก่เขาบอกอยู่ไปจำนำอ่ะ
เวนเวนเวนได้เวลาเข้าเวรกูไปก่อนแล้วกัน
ไอ้ช้าไอ้หัวชั่ว
ค่อยยังชั่วหน่อยถ้าไม่ได้ตำรวจแล้วแย่เลย
ยุ่งเหยิงเหลือเกินร้านเรา
อะไรอุ้ยลืมไปเลยนี่เซลจะตายเอาไปแช่หน่อย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
แม่ขึ้นกันงามเหลือเกิน บอกว่าคนใจบุญนะปลูกอะไรมันก็จะงอกงามแบบนี้แหละ ไม่ต้องใช้สารเคมีใช้ธรรมชาติอย่างเงี้ยดีที่สุดเลย เฮ้ย ฮะ แยม แยม แยมมานี่แล้ว
อะไร
โอ้แยม
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เนี่ยพี่พวนดินไปสับพลาดดูสิไปโดนหางจิ้งจกขาดเลยอะ ไปเร็วแยมพามันไปโรงพยาบาลต่อหางให้มันเร็ว
พามันไปโรงพยาบาลนะฉันว่าพาพี่ไปโรงพยาบาลดีกว่ามันยาอ่อนไง แหมแค่จิ้งจกแหมโดนหางมันขาดแค่นี้จิ้งจกเนี่ยนะหางมันขาดเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ได้เข้าใจเปล่ามันยาอ่อนทำเลยเลยเสียเวลาจริงเลยอุ้ย
ทำไมเมียเรา ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีจิตใจเมตตาเอาซะเลยโธ่ไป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 ลูกไปไกลๆลูกไปไป ไปอยู่ตรงนู้นไปลูกไป หางก็งอกใหม่นะลูกนะ เฮ้ย มีอีกกระเป๋าวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงใคร เฮ้ย คนนี่วะ คุณ ใจดีๆไว้ ใจดีๆไว้ ใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวผมจะประคองไปรักษาให้ ใจเย็นขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อนโอ้ยแย้มแย้ม โอ้ย แย้มจ๋าแย้มออกมานี่แล้วออกมานี่แล้วพี่เอาบุญมาฝากแล้ว
พี่
พี่เอาบุญมาฝาก
คราวนี้กฐินหรือผ้าป่าอีกแล้ว
ไม่ใช่กฐินไม่ใช่พระป่านี่คน
เฮ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ยพี่ นี่หมาแมวเต็มบ้านแล้วนะฮะนี่จะเอาคนเข้ามาอีกแล้วเนี่ยใครเนี่ยฮะพาใครมาเนี่ย
ปะโถเอ้ยนี่พระเขาบอกว่าถ้าเราได้ช่วยเหลือคนนะตายไปเกิดไปเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์นะ นี่เราต้องช่วยเขานะ
สภาพแบบนี้นี่มันโจรชัดๆเลยสภาพแบบนี้พี่
โอ้อย่ามองคนในแง่ร้ายสิเขาจะเป็นโจรได้ยังไงเล่าฮะมองตรงไหนเป็นโจรนี่อย่ามองแต่ภายนอกสิคนเราต้องมองภายในให้ลึกซึ้งเข้าใจไหมสภาพเขาแบบนี้เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้
อ๋อไอ้รูปชั่วแบบนี้ข้างในอาจจะเป็นคนดีก็ได้
ใช่
แต่คนดีๆหน้าตาดีแบบนี้ข้างในอาจจะชั่วก็ได้ใช่ไหม
จะเอา จะมาเกี่ยวอะไรกับพี่แล้ว
อ้าวก็พี่พูดเองเนี่ยอย่ามองคนภายนอกไงแล้วนี่อะไรเฮ้ยเดี๋ยวนั่นแผลโดนยิงใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง
นี่ไงแผลโดนยิงชัดเลยเห็นไหมนี่หรือไม่ก็นะมันอาจจะแตกคอกับพวกมันแล้วเขาก็เลยไล่ยิงมันมา อุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะ ตายแล้วนี่เห็นไหมใส่ถุงน่องพี่ตัวนี้นะไอ้โจรถุงน่องดำถุงน่องขาวนี่มันกำลังเป็นข่าวอยู่นะอาจจะเป็นมันก็ได้นะพี่
ทำไมมองคนในแง่ร้ายแบบนี้นะแย้มว่าโถไอ้ที่เขามีแผลโดนยิงมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนดีเขาเห็นการต่อสู้กันอยู่เขาเลยเข้าไปช่วยอาจจะพลาดท่าโดนไอ้พวกโจรมันยิงก็ได้
แล้วเนี่ยอันเนี้ยถุงน่องเนี่ย
ถุงน่องเนี่ยที่คลุมหัวอยู่เนี่ยเขาอาจจะซื้อถุงน่องไปฝากเมียเขาก็ได้ แต่ทีนี้ว่าเขาไม่รู้ไซส์ไงว่าเมียเขาใส่ไซส์อะไรเขาเลยมาลองที่หัวเขา
ถ้าสมมติว่าไอ้เนี่ยเขาจะซื้อกางเกงในฝากเมียเขาล่ะ
เอาเขาจะต้องมาลองกับหัวมา บ้าแล้ว
เฮ้ยไอ้เจ้าพี่เฮ้ยมีปืนด้วยมันมีปืนด้วยเห็นไหม
ใจเย็น ปืนนี่เขาก็เอาไว้ป้องกันตัวไงก็เธอบอกเองไม่ใช่เหรอช่วงนี้โจรมันเยอะ เอาไว้ป้องกันตัวใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
แหมพี่แต่ว่าฉันว่าคนแบบนี้มันต้องเป็นโจรแน่ๆเลยอะพี่คนเราอะอย่าไปเชื่ออย่าไปไว้ใจนะ
อย่าไปคิดมากนะช่วยเหลือเขาไว้เถอะนี่เกิดชาติหน้าฉันใดเราจะได้เกิดมาเป็นคู่กันอีกไง
ชาติหน้าฉันใดเราจะได้เกิดมาเป็นผัวเมียกันอีก
ถูกต้อง
แป๊บหนึ่ง
ใจเย็นนะพ่อหนุ่มนะ ใจเย็นจ้ะ
เฮ้ย
จะบ้าแล้วแย้มไปเนี่ยวิ่งไปแทงเขาทำไมเนี่ย
ก็ฉันไม่อยากช่วยมันไงฮะฉันกลัวว่าจะได้บุญฉันกลัวชาติหน้าจะเกิดมาเป็นคู่กับพี่อีกชาติเดียวกูก็เกินพอแล้ว
โอ้โหพูดแรงไปป่ะเนี่ยแรงไปเปล่า โอ้ยช่วยเหลือคนก่อนสิมันได้บุญเข้าใจไหมเนี่ยใจเย็นนะพ่อหนุ่มนะ
นี่ถ้าเกิดพี่จะช่วยเขานะพี่จัดการเองนะอย่ามายุ่งกับฉันนะไม่เอานะฉันไม่ช่วยด้วยนะนี่พ่อไปไหนนี่บอกพ่อหรือยังพ่อไปไหน
ฉันก็ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วอะ
พ่อไปไหนเนี่ย
แยมเอ้ยแยมเอ้ยสุกเอ้ย
บอกพ่อ อุ้ยพ่อมาแล้วพี่ พ่อ
พ่อมาแล้ว
พี่มาดูพ่อก่อน
โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินไปตลาดมาลูกตลาดวันนี้คนมันเยอะเหลือเกินทำไมมันเยอะแยะวุ่นวายไปหมดสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตลาดวันนี้คนมันเยอะเพิ่งมารู้ตอนหลังนี่เอง
ทำไม
ทำไมตลาดคนถึงเยอะ
ทำเยอะอะ
ตลาดนัด
แล้วนี่ไปไหนมาเนี่ย
ก็ที่มาช้าก็โอ้โหเสียเวลากับอยู่ตรงป้ายรถเมล์นี่แหละ
ทำไม
ไม่รู้ไอ้คนนั้นมันบ้าหรือมันดี ยืนด่าอยู่ในป้ายรถเมล์นะ 3-4 ชั่วโมง
แล้วคนที่ยืนรอรถเมล์ไม่ต่อยเอาเหรอพ่อ
ป้ายรถเมล์ไม่มีคน
วายงั้นก็บ้าดิเนาะ